วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้า นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารอเนกนิทัศน์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบโดยมีผู้สำเร็จการศึกษาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง รับพระราชทานเข็มทองคำตรีสอนจำนวนสามคน และผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จากสาขาวิชาศิลปศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี รับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นมหาวิทยาลัยที่ใช้ระบบการศึกษาทางไกล ด้วยการปฏิรูปการเรียนการสอนใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประกอบด้วย แผนการศึกษาด้วยตนเองจากสื่อต่างๆ ที่มหาวิทยาลัยจัดให้ และสอบวัดผลปลายภาค แผนการจัดการเรียนการสอนรูปแบบที่เพิ่มการสอบกลางภาค และแผนการเรียนรู้แบบผสมผสาน โดยมีกิจกรรมเสริมการเรียนการสอบกลางภาคและปลายภาค เพิ่มอัตราผลสำเร็จการศึกษามากขึ้น ซึ่งในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์มากขึ้น เพื่อรองรับวิถีใหม่หรือ New Normal นอกจากนี้ยังได้เปิดตัวการเรียนรูปแบบใหม่ Stu Modular ซึ่งผู้เรียนสามารถศึกษาได้ด้วยตนเอง และมีปฏิสัมพันธ์กับผู้สอนออนไลน์ และมีกิจกรรมเรียนรู้ร่วมกัน ที่สามารถออกแบบการเรียนได้ด้วยตนเอง สามารถเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ในระบบคลังหน่วยกิต เพื่อเข้าสู่ระบบการศึกษา ของมหาวิทยาลัยได้ เมื่อสำเร็จหลักสูตรจะได้รับใบรับรองความรู้จากมหาวิทยาลัย